เปิดประวัติอ๋อม สกาวใจ พูลสวัสดิ์ นักแสดงพิธีกรชื่อดังกับเส้นทางการเมืองในบทบาทสมาชิกพรรคเพื่อไทย และว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตลาดพร้าว บึงกุ่ม ซึ่งหลังยื่นใบสมัครและตรวจสอบเอกสารเสร็จสิ้น ก็ได้ทำการจับหมายเลขผู้สมัครสสซึ่งอ๋อม สกาวใจจับได้เบอร์สี่ สำหรับอ๋อม สกาวใจปัจจุบันอายุ สี่สิบหก ปี เกิดที่จังหวัดภูเก็ต ด้านการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง และระดับปริญญาโทจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผลงานในวงการบันเทิง อ๋อม สกาวใจเข้าวงการบันเทิงจากการประกวด Coffee Mate Stage Challenge หนึ่งเก้าเก้าสาม มีผลงานแสดงละครเรื่องแรกคือเทพบุตรสุดเวหา โดยรับบทเป็นนางเอกในช่วงแรก ภายหลังไปพลิกบทเป็นนางร้าย ซึ่งประสบความสำเร็จมากกว่า หนึ่งในผลงานที่สร้างชื่อคือละครเรื่อง บ้านทรายทอง โดยรับบทเป็นหญิงเล็ก จากนั้นก็มีผลงานละครและภาพยนตร์มากมาย ทั้งหลวงตามหาชน มายาคาเฟ่ ระเบิดเถิดเทิง ซอยฆ่าใครอย่าแตะ มุม ดาวพระศุกร์ ม้าหมาสี่ขาครับ ทาสรักอสูร ผลงานละครโทรทัศน์ อ๋อม สกาวใจอยู่บนหน้าจอมาอย่างยาวนาน และผ่านการแสดงหลายเรื่อง ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองห้าสามหก ถึงปัจจุบัน ผ่านทางช่องฟรีทีวีรวมถึงทีวีดิจิตอล และเกือบแทบจะทุกช่อง งานพิธีกรก็เยอะเช่นกัน เช่น ลุ้นระเบิด พ.ศ. สองห้าสามเก้า ถึง สองห้าสี่ศูนย์ คู่กับตะการพันธเลิศรุจิ ช่องห้า ท้าเที่ยวไทยปีสอง ปีพ.ศ. สองห้าสี่หนึ่ง สองห้าสี่สอง คู่กับวรุษวรธรรม ช่องห้า จารบีสีชมพู พ.ศ. สองห้าสี่ศูนย์ ถึง สองห้าสี่หนึ่ง ช่องห้า จารบีปีเสือ พ.ศ. สองห้าสี่หนึ่ง ถึง สองห้าสี่สอง ช่องห้า เกมล่ามหาสนุก เกมล่าทะลุมิติ รับเชิญช่องห้า เกมพิศวง รับเชิญช่องเจ็ด ตีตั๋วทั่วไทย สมองดีกับเรม เด็ดดาวสกาวใจ สวยอย่างดารา ออกอากาศช่อง Star Max แม่บ้านประจันบานออกอากาศช่องไทยรัฐทีวี ก่อนเที่ยงบันเทิงห้า ออกอากาศทางช่องห้า ที่เด็ดแม่บ้านทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบจุดยี่สิบ น.ทางช่องแปด คู่กับดีใจดีดีดี สิริพรอยู่ยอด เริ่มวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองห้าหกสอง บางกอกซิตี้เลขที่ สามสิบหก ทาง พี พี ที วี คู่กับชนกวนันท์รักพิ สวยรวยแซ่บช่อง จี เอ็ม เอ็ม สองห้า ร่วมกับอุบลวรรณบุญรอดและธัญเรศ เองตระกูล ผู้หญิงอยากเล่าช่อง จี เอ็ม เอ็ม สองห้า ร่วมกับวรินดาดำรงผลและทัชกรบุญ บุญลยานันท์ รางวัลที่ได้รับ รางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สิบหก สองห้าสี่สี่ สาขานักแสดงสนับสนุนหญิงดีเด่นจากละครเรื่องทางผ่านกามเทศช่องสาม รางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สิบแปด สองห้าสี่หก สาขานักแสดงสนับสนุนหญิงดีเด่นจากละครเรื่องดงดอกเหมยช่องสาม รางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ ยี่สิบ สองห้าสี่แปด สาขานักแสดงสนับสนุนหญิงดีเด่นจาก ละครเรื่องแต่ปางก่อนช่องสาม ปัจจุบันอ๋อมสกาวใจสมรสกับเออาทิตย์ศรีพาเพลิน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด หลังจากคบหาดูใจกันมา สิบสอง ปี มีบุตรชายหนึ่งคนชื่อ จอมทัพภูลสวัสดิ์ ชื่อเล่นไอเฟล แต่ส่วนมากเรียกกันว่าจอมทัพ ซึ่งลูกชายปัจจุบันอายุ หก ปีแล้ว จุดยืนทางการเมือง สำหรับอ๋อมสกาวใจแล้ว ประกาศตัวสนับสนุนการเคลื่อนไหวของม็อบราษฎร เธอได้แสดงความเห็นทางการเมือง โดยโจมตีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อยู่บ่อยครั้ง จนเธอถูกผู้ที่สนับสนุนรัฐบาลคุกคามถึงขั้นจะขู่ฆ่า ในสื่อออนไลน์ จากนั้นเธอได้แคปข้อความดังกล่าวแล้วโพสต์ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว และได้เข้าแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย อีกทั้งยังสนับสนุน ดอกเตอร์ชัชชาติสิทธิพันธ์ ในการเลือกผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอีกด้วย กระทั่งได้เปิดตัวเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ผ่านมาจนปัจจุบัน แหล่งข่าว วิกิพีเดีย